เจาะลึกขึ้นมีหมวดย่อยๆลงไปมากขึ้นจากเดิมอาจจะมีแค่การเงินการลงทุนเฉยๆอาจจะมีเรื่องของภาษีเรื่องของการเกษียณเรื่องของกองทุน
ครับ อืม ใช่ อ๋อ ครับผมก็คือ cover
เรื่องของไลฟ์สไตล์หรือบางทีก็จะเป็นการเงินสำหรับเด็กและวัยรุ่น การปลูกฝังอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเป็นอะไรการเงินที่ลึกขึ้นหรือแม้กระทั่งบางทีก็จะมีการเงินฉบับการ์ตูนก็กำลังจะมีออกมาอะไรเงี้ยครับ
อืม ได้ครับอ๋อก็คือให้เสพง่ายให้วัยรุ่นเสพง่ายส่วนอันนี้ก็เป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ ตรงนี้ก็อันนี้กลุ่มพัฒนาตัวเองครับ
พัฒนาตัวเองเป็นแนวจิต
เพราะพัฒนาตัวเองต้องบอกว่าเป็นกลุ่มหลักเลยที่เป็นกลุ่มที่ต้องบอกว่าได้รับความสนใจที่สุดโดยเฉพาะในกรุงเทพกลุ่มกลุ่มกลุ่ม
ครับผม อ๋อก็คือเข้าได้ถึงได้ทุกทุกวัยนะครับในลักษณะนี้ก็คือทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็กได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับและอย่างอันนี้เป็นจิตวิทยา
จิตวิทยาอ๋ออันนี้ของ
เพิ่งออกมาเลยครับของดรติน
อ่ากำลังดัง
ของอมรินทร์ How to ก็เพิ่งออกมาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยู่ในเทรนด์ติดเทรนด์เลยครับ
ของอันนี้ครับ ได้ครับ เมจิกอันนี้ก็กำลังมาเนาะวิทยาศาสตร์ที่เสพง่าย
ใช่ครับ ใช่ครับเป็น mindset เป็นจิตวิทยาในเชิงของเป็นเป็นในเชิงวิทยาศาสตร์เล่าให้เล่าให้คนฟังเข้าใจง่ายๆครับ
ครับผม ส่วนตัวที่เป็นแบบเรียนก็ยังมีอยู่คู่มือเรียน
คู่มือครับ คู่มือจะอยู่อยู่แผงนี้ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ
ก็ต้องบอกว่าซีเอ็ดก็เป็นหนึ่งในบูธที่เราจัดเต็มในเรื่องของคู่มือ
ครับผม
ก็จะมีจะมีกองของตัวเองมีมีมี shelf ผนังใหญ่ เพราะฉะนั้นเด็กก็จะรู้แล้วว่ามาเนี่ย ข้อดีตรงที่หมวดเนี้ย เด็กที่สนใจหรือนักเรียนที่สนใจเนี่ยเขาจะรู้แล้วครับว่าเขาสนใจอะไรเขาเขาต้องการซื้อหนังสือกลุ่มนี้เพื่ออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า
ตรงเนี้ยขอให้เราจัดวางหมวดหมู่ให้ดี เล่าเรื่องสื่อสารเกี่ยวกับแต่ละหมวดแต่ละกลุ่มให้ชัด
อ๋อก็คืออย่างมีอย่างญี่ปุ่นเราเดินเข้าไปเดี๋ยวกล้องเราเดินเข้าไปอ่าอย่างอันนี้อ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ภาษาญี่ปุ่น
ใช่ครับ กลุ่มภาษาศาสตร์
ด้วยตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับกลุ่มภาษาอะไรก็อยู่ด้วยกัน กลุ่มการสอบก็อยู่ด้วยกันสอบก็แต่ละระดับตั้งแต่ประถมมัธยมจนถึงสอบเข้ามหาลัยหรือแม้กระทั่งสอบอาชีพ
ครับ
ช่วงนี้ก็อย่างสอบสอบในสิบตำรวจก็กำลังกำลังได้รับความนิยม
อ่ากำลังได้รับความนิยม
ครับ ครับ
ได้ครับก็จะมีติวมีทุกอย่างเลยในส่วนตัวนี้ใช่
ใช่ครับใช่ครับ เป็นการอ่านเพื่อหวังผลครับ ในเชิงของของของกลุ่มการศึกษา
ได้ครับผม ส่วนเลยไปก็เป็นหนังสือเด็ก
เป็นสีเด็กครับ
เป็นหนังสือเด็กได้
จริงๆอยากอยากพาคุณวายไปมุมนี้
อ่าเลยครับ
ด้านหน้าตรงนี้ครับ จริง ๆ ต้อง มุมเนี้ยครับ เป็น โซน อาจจะอาจจะอยู่ด้านหน้าจะชัดกว่า ก็เมื่อกี้เราพูดถึงมุมหนังสือที่เป็นมุมมุมหนังสือที่เรียกว่าเป็น
ครับผม
เป็นเป็นหมวดหมู่ปกติที่เราเห็นได้ในนั้นในหนังสือ ส่วนจากทางขวาไปนี่ครับ อันนี้จะเป็นจะเป็นกลุ่มกลุ่มเทรนด์แล้วฮะเพราะว่าอย่างปีนี้ซีเอ็ดเราเป็นมาในภาพของ ซีเอ็ด Playground
ครับผม
ถามว่าโจทย์เราตีความยังไง เราอยากจะทำให้การอ่านเนี่ยเข้าถึงในทุก gen ครับ
อืม
อย่างผมเองเนี่ยอยู่ใน gen Gen X
อ่าครับ
เราอยากจะสื่อสารผ่านแน่นอน Gen Y เราสื่อสารถึงอยู่แล้ว Gen Z เป็น gen ที่กำลังเป็นเป็นกลุ่มหลักในการที่จะจะ move ไปสู่ตลาดแรงงาน
ครับผม
กลุ่มอัลฟาเป็นกลุ่มที่กำลังจะโตและกำลังจะเริ่มใช้ชีวิต
กำลังจะโตขึ้นมา
เราอยากให้ความเป็น ซีเอ็ด Playground ครับ
ครับผม
เข้าหาคนในทุกกลุ่มเลย
อืม
เราอยากเป็นเหมือน วันนี้เซียดเราเป็นเราเป็นเราเป็นห้าสิบปีใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่เราอยากเป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เข้าใจทุกคน
ครับอืม
ทุกคนเข้าถึงง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยแปลโจทย์ปีนี้เป็น ซีเอ็ด Playground คือว่าคนที่มาเนี่ยขอให้เข้ามาอ่านหนังสือสนใจอะไรก็ตามเนี่ย
สามารถ อ่าเข้ามาเล่นได้
สนุกและหาแรงบันดาลใจ เพราะฉะนั้นมุมนี้เราก็จะเห็นเลยครับว่าเราจะเปิดด้วยมุมวรรณกรรม
ได้ วรรณกรรมใช่
มังงะการ์ตูนวรรณกรรม
มังงะ
นิยายแปลต่างๆ ตามกระแสตรงนี้จะเป็นกลุ่มมังงะ
อ่า
มังงะทุกกลุ่มเลยครับ กลุ่มมังงะสายญี่ปุ่น สายวายสายจีน สายเกาหลีตั้งแต่ตอนนี้คนอ่านมังงะหรือการ์ตูนเนี่ยมาในทุกเทรนด์เลยครับ
ครับผม
มีตั้งแต่แนวรักโรแมนติก
อืมแนว
ไปจนถึงสืบสวนสอบสวนแนววาย
วาย อ่าอันนี้ก็วายเนอะ
แนวแนวยูริมี
อ่าอันนี้ก็น่าจะวาย
แนวแฟนตาซีมีหมดใช่ครับ
ได้ครับ
ก็ต้องบอกว่า ก็อย่างนิยายก็จะอย่างวรรณกรรมก็จะมีเดี๋ยวนี้ก็จะมีกลุ่มตั้งแต่ light novel เป็นเป็นนิยายเยาวชนเพิ่มขึ้น
ครับผม อ่านิยายอ่านง่ายของ
ใช่ครับ
คนรุ่นใหม่อะไร
ใช่ครับ แล้วต้องบอกว่า
ไลท์โนเวล
ใช่ครับ
แมวอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
ขายดีนะแมวทุกเล่มนะมีปกแมว
ใช่ครับ แล้วเดี๋ยวนี้อย่างกลุ่มพวกพวกมังงะหรือนิยายเนี่ย
ครับ
เราก็จะไม่ได้มีแค่หนังสือแล้ว ก็จะเริ่มมีอย่างในถ้าเกิดในกล่องเนี้ย The Day Off ครับ ก็จะมีพร้อมกับ gift set มีของพรีเมียมให้ให้ให้คนสนใจได้สะสม
อ๋อ โอเค เป็น special box
มีครับมีมี standee มีชั้นวางหนังสือ
อ่า
มี organizer มี
อ่า
post-it มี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  product ต่างๆ
ใช่เดี๋ยวนี้
add on
เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่นะมากกว่าหนังสือนะเขาสะสม
ใช่ครับ ใช่ครับ
accessory ต่างๆที่เกี่ยวกับ
ใช่ครับ
สิ่งที่เขาชื่นชอบ
ใช่ครับ ก็เลยเลยเลย move ไปถึงอีกมุมหนึ่งนี่คือ
อันนี้เป็น non-book นะ
นี่เป็นเรื่องของมุม non-book แต่ว่า non-book ที่เสร็จเราโฟกัสตอนนี้เราจะพูดถึง non-book ที่เป็นการสร้างสร้างครีเอทีฟ
ครับผม
หรือสร้างพัฒนาการ
สร้างความคิดความ
ใช่ครับ
อ่าเติบโตอะไรพวกนี้ครับผม
แต่เดิมถ้าเกิดเป็น non-book ในเชิงของเด็ก เราก็จะเป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ แต่เรารู้สึกว่าในปัจจุบันนะครับ กลุ่มของเล่นเนี่ยฮะไม่ได้โฟกัสเฉพาะกลุ่มเด็กแล้ว
อืม
อย่างวัยเราๆเนี่ยคนทำงานแล้วเนี่ยก็มองของเล่นเนี่ยเป็นก
เป็นของสะสม
ิจกรรม
เป็นอะไรผมก็ยังชอบ
เป็น passion เป็นการเป็นสิ่งเราสนใจ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยซีเอ็ดเรารวบรวมต้องบอกว่า ไอ พี หรือว่าหรือว่างานครีเอทีฟต่างๆเนี่ย
ที่หลากหลายเข้ามา
หลากหลายทั้งทั้งระดับต่างประเทศก็เราจะมีมีโปเกมอน
อ๋อก็คือมีอันนี้ก็คือนำเข้าลิขสิทธิ์ถูกต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับพอเป็นการ์ดเกม
ใช่ครับ
ที่กำลังฮิตด้วยแล้วก็เป็นสินค้าที่ระลึก
ใช่ครับ ใช่ครับมีโมเดล
พวกนี้
มี ไอ พี ต่างๆไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกกลุ่มที่เรามีคือกลุ่มดิสนีย์กลุ่มมาเวล
อ่า ครับ อ๋อ
กลุ่มกลุ่มสายญี่ปุ่นก็เป็นโปเกมอน
ครับผม
หรือมีเรามีเรามีเซซามี่มีสโนปี้
อ๋อก็คือเขาก็
ก็พวกนี้จะเป็นตัว top ระดับระดับระดับโลกทั้งหมดเลยครับ
แสดงว่ามากับครอบครัวนี้ได้หมดตั้งแต่ลูกตั้งแต่
ใช่ครับ ใช่ครับ
พ่อแม่อ่าหนุ่มสาววัยรุ่นอะไรพวกนี้ได้หมด
ครับ ครับ หรือแม้กระทั่งเนี้ยครับปัจจุบันเนี่ยความนิยมของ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 งานครีเอทีฟในประเทศนะครับ
ครับผม
อย่างหมีเนย
มีเนย
จะบอกว่าหมีเนยก็อันนี้มาจากมาจากสายโซเชียลมีเดียเนาะมาจากมาจากสายร้านอาหารก็เริ่มมี
อ่ากำลังดังมาก
product น่าสนใจมี
อ๋อมีหลากหลายไม่ใช่มีนี่
มีของก็จะมี merchandise ใหม่ๆเกิดขึ้น
ที่ใส่ทิชชู่อะ
ใช่ครับ
อะไรประมาณนี้
ก็จะเริ่มสนุกขึ้นหรือแม้กระทั่งผมแชร์อีกมุมนี้ครับ อย่างอันเนี้ยคือคือมุมพี่หน่วง พี่หน่วงเป็นเป็น artist ที่กำลังจะต้องบอกว่าถูกใจคนยุคใหม่นะครับ
กำลังมาอ๋อ
Gen Z ไปจนถึง Gen Alpha
ก็เป็นแนวการ์ตูนใช่ อ๋อเราก็เอาเอาลายเส้นของเรามาทำ
ใช่ครับ เราอยากให้ซีเอ็ดนะครับ
ครับ
เข้าถึงคนในทุกกลุ่มจริงๆเพราะว่าอย่าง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 พี่หน่วงเนี่ยเราบอกว่า
พี่หน่วง
คนที่สนใจเนี่ยมีทุกทุกทุกวัยเลยครับตั้งแต่วัยเด็กวัยรุ่นไปจนถึงวัยทำงาน
อ๋อพี่หน่วง อ๋อใช่ใช่การ์ตูนเขาจะลายประมาณอย่างนี้
เป็นงานเป็นงานไทยแต่เป็นงานไทยที่มีการ twist ให้น่าน่าน่าสนใจปั่นปั่นนิดนิด
ก็คือเสียดเสียดสีสังคมนิดนึงเพื่อให้เป็น comic
ใช่ครับ
อะไรแบบนี้
ถ้าเป็นยุคนี้ก็จะบอกว่าปั่นปั่นหน่อย
นะ ปั่นๆได้
เป็นคอนเทนต์ที่ปั่นปั่นหน่อยให้
มีของมีอะไรมีโปรโมชั่นนี่
กวนๆหน่อย
มีโปรโมชั่นใช่ไหม
มีโปรโมชั่นบางบางแบรนด์มีโปรโมชั่นบางแบรนด์ก็เขาก็จะสงวนสงวนสิทธิ์ว่าจะไม่จะจะขอเป็นราคาเท่ากันทุกประเทศเราก็จะมานำเสนอให้ให้น่าสนใจขึ้น
อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในแล้วเดี๋ยวมาปิดเชิญชวนนิดนึง
ได้ครับ ยินดีครับ
โอเค อ่ะตรงนี้ให้เห็น ซี เอ็ด
ครับ
นะครับปัจจุบันนี้ ซี เอ็ด ก็ยังอยู่ในธุรกิจหนังสือแล้วเราก็ยังมั่นคงที่จะเป็นผู้จัดจำหน่ายเป็น
ครับ
เราก็เข้าถึงผู้อ่านรายย่อย
ครับ
ใช่ไหมครับวัตถุประสงค์นี้ก็คือเรามาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเพราะเรามีตัว
ครับ
bookstore ตามที่ต่างๆที่สามารถคนจะเดินไปสะดวกในห้างในแหล่งชุมชนหรืออะไรอย่างแล้วแนวอนาคตเนี่ยจะมีแผนประมาณไหนยังไง
ครับ ครับ ซี เอ็ด เราอยากจะเป็นร้านหนังสือที่สร้างบรรยากาศที่เรียกว่าสนุก และทำให้ลูกค้าหรือผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่า
ครับ
ใครเข้ามาในร้านในร้าน ซี เอ็ด เนี่ย ก็เป็นร้านที่สามารถเชื่อมโยงกับเขาได้
อืม
นั่นแปลว่าอะไรแปลว่าการบ้านของ ซี เอ็ด คือว่าในทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นมุมหนังสือเด็กหรือมุมสินค้าเด็กก็ตามเนี่ยจะต้องเข้าไปแล้วเด็กรู้สึกว่าเป็นมุมของเขา หรือถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นเข้ามาผมเชื่อว่าวันนี้วันนี้ความเป็นซีเอ็ดจะจะมีความเป็นวัยรุ่นขึ้นแล้วครับเพราะว่าแต่เดิม
อืม ครับผม
ซี เอ็ด เรามีลูกค้าที่เป็นกลุ่มที่มาซื้อคู่มือเยอะ
อ่าเป็นเป็นนักวิชาเป็นกลุ่มเรียนวิชาการ
คู่มือตำราเยอะ นักเรียนตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เด็กเด็กเด็กระดับ
เด็กเนิร์ดอะไรพวกนั้น
ระดับระดับเด็กประถมมัธยมจนถึงมหาลัยเลยครับ
ครับผม
ซึ่งในมุมในมุมในมุมเดียวของคนที่เข้ามาเพื่อซื้อหนังสือคู่มือเนี่ย เราเชื่อว่าเขามาพร้อมกับ
ครับผม
hobby ที่เขาสนใจ งานอดิเรกที่เขาชอบ
ครับผม
แล้วก็งานงาน art art ที่ที่ที่เขาเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่า มี passion และตามอยู่
อืม
ซีเอ็ดก็อยากจะเป็นวัยรุ่นที่เข้ามาครับสนใจการเรียนซีเอ็ดเรามีคำตอบให้สนใจเรื่องของตัวตัวเอ่อโค้ชต่างๆสนใจมีมีมีโมเดลมี
อืม
influ ที่เขาสนใจมี product ของต่างๆมีงาน art มีงานครีเอทีฟที่เขาอาจจะสนใจในในในกระแส
ครับผม
ซีเอ็ดเราอยากจะนำเสนอสิ่งพวกนั้นน่ะให้ตามเทรนด์ของเขาเพราะฉะนั้นถามว่าซีเอ็ดพยายามจะปรับยังไงเราอยากจะหา
อืม
insight ครับ
ดีใจให้คนเข้ามาแล้วก็ได้
ว่าเขาสนใจอะไรเราจะทำสิ่งนั้นในตอบสนอง
อ่า ผมเห็นช่วงหนึ่งมีเล่นบอร์ดเกมมันเสาร์อาทิตย์ใช่ผมไปผมบ้านอยู่แถวพระรามสอง
ใช่ครับ ครับ
ไปซีเอ็ดพระรามสองใหญ่เลยเขาก็มีตรงกลางเล่นบอร์ดเกมกันเราก็ไปยืนดูว่าเออเด็กวัยรุ่นเขาก็มาเล่นมามันเป็นสังคมของเขาอะไร
ครับ ครับ ใช่ครับ
ซีเอ็ดก็จะมีกิจกรรมแนว
มีครับเพราะแต่ว่าในอย่างในงานในงาน Book Fair นี้เราก็จะมีงานเวิร์กช็อป
อ่าอย่างเมื่อกี้ที่เราเข้ามาด้วย
ที่เป็น ที่เป็นที่เป็นเกมของเออเออเป็นเป็นเกมของทางโค้ชหนุ่มเน็ตชื่อว่า Network
อืม
เปิดตัวที่งานนี้ครับ
อืม
เป็นเกมเกี่ยวกับการเงินแต่มันจะไม่เหมือนเกมเศรษฐีเมื่อก่อนแต่คำว่า
ครับ
Network ของเขาคืออะไรคือทางโค้ชหนุ่มจักรพงศ์ครับเขาแปลความมาว่า
ครับ
อยากจะให้โค้ชหนุ่มมันนี่โค้ชอยากจะให้ เป้าหมายของการเล่นเกมเนี่ยอยู่ที่เป้าหมายของของของผู้เล่น ไม่ได้ว่าไม่ได้เป้าหมายที่ความรวยหรือคนที่รวยที่สุดเท่านั้นบางทีอาจจะพูดถึงการใช้ชีวิตที่มีความสุข
อืม อ่าอ่า อ่า อ่า
การการ balance ที่ดีการเก็บออมแล้วแล้วสามารถมีชีวิตที่มั่นคงเพราะนี้เหมือนกับเหมือนกับ
ครับ
ความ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 สมบูรณ์แบบของคนหรือเป้าหมายของคนเนี่ยในเชิงของความสุขเนี่ย
ครับผม
plan ได้หลายแบบ plan เป็นเงินได้ plan เป็นความสุขได้ plan เป็นการใช้ชีวิตได้
อืม
plan เป็นการวางแผนชีวิตระยะยาวได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเกม Network เนี่ยเป็นเกมที่มีมิติลึกกว่าแล้วก็แต่ว่าสนุกและเข้าใจง่าย
อืม น่าสนใจเดี๋ยวต้องไปดูนี่เรามายืนตรงโซนที่วัยรุ่นเขา
ครับ ครับ
นิยมมาเลยนะ <laughs> เต็มไปหมด
ก็อย่างที่เห็นครับจะมีวัยรุ่นส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่น
ได้
Gen Gen Z Gen Alpha
ฝากนิดนึงฝากเชิญชวนคนมาเที่ยวงานหนังสือบูธเราอยู่ที่ตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ ครับ ก็บูธซีเอ็ดปีนี้นะครับอยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่บูธ จี เก้าสิบสี่ ครับ
อืม
มาพร้อมกับธีม ซีเอ็ด Playground
เพลกาวเข้ามาเล่นได้
เราอยากจะให้ ซีเอ็ด เป็นพื้นที่ของการสร้างความสนุกให้กับทุกคน แล้วก็นำไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจให้กับให้ให้กับนักอ่าน
ครับผม
อยากให้เป็นพื้นที่ที่เราเราเชื่อมโยงครับ ระหว่างคนทำหนังสือ คนเขียนหนังสือ สู่ผู้อ่านหนังสือ
อืม
มาสนุกด้วยกันจอยด้วยกันพบปะกัน
จะได้ครบวงจรอ่าจะได้ได้ประสบการณ์จากหนังสือได้อย่างเต็มที่
ปีละครั้งครับ ใช่ครับ
ต้องขอขอบคุณมากครับวันนี้ที่พาชมนะครับขอบพระคุณมากครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมไปตัดเดี๋ยวอันนี้ก่อนเดี๋ยวลืม
ได้ครับได้ครับ